เราจะไปดู รถไฟเก่ากันนะครับ อืม นี่รถไฟเก่า อย่างโบราณนะฮะ โอ้นี่ นี่หัวจักรรถไฟ นี่
ไป โอ้ my god นี่ นี่ดูข้างใต้ นี่เราอยู่
อันนี้ใช่นี่ สัตว์อะไร ดูหน้าตาเย็นตาโฟก่อนนะ แห้งก่อนเนี่ยเส้นเหลืองแห้งเส้นมีมีเหลืองแห้ง คาเมล่า ทำได้น่อง หนึ่ง
สอง
สองน่องอ๋อ รูดไก่นี่ นี่ สวัสดีครับผม m tave อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
Bump, we on a steam train. The steam billows, going up the hillo. Whistle blows, here we go. Bumpity bump, choo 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 choo. Off we go, puffin'.
แต่แทน เราแวะที่ไหนนะคุณคาเมล่า
กู่ช้างเอ้ยโบราณสถานกู่ช้างกู่ม้า
โบราณสถานกูช้างกูม้านะครับก่อนเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวสิบบาท <laughs> ซึ่งซึ่ง สิบบาทนี่เป็น เป็นเป็นชามเด็กใช่ไหมแต่ถ้าชามผู้ใหญ่จะยี่สิบบาท เนี่ยนะฮะถึงละ นี่ เราจะไปดู รถไฟเก่ากันนะครับ โอ้ย ร้อน อืม นี่รถไฟเก่า อย่างโบราณนะฮะ โอ้นี่ มีหัวจักรรถไฟ นี่ อันนี้ <laughs> อือหือ ใช่ เราไปดูข้างในกันนะฮะ เมื่อกี้เราเดินไปทางนู้นแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปดูฝั่งนู้นกัน
ขึ้นได้เปล่าไม่รู้
ได้กะ ฮะ อืม นี่ <laughs> เป็ดน้อย นี่ไงเขาบอกว่า ระวังอันตราย ขึ้นได้ อ๋อ นี่ <laughs> ลำพูน อ๋อเหรอ
เขาบอกว่า
อ๋อมันเป็นศูนย์การเรียนรู้แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ใช้
เขาบอกว่าเปิดวันอังคารถึงวัน
นี่นะฮะ ศูนย์การเรียนรู้ อ๋อ
เห็นแม่โอเค
ก็
โอ้ ขี้เมาเหรอ ขี้เมาตัวใหญ่
ใช่
โอ้
อ๋อ
ข้างในเหรอ ข้างในมีเอ
เอาเป็นว่าเราดูรถไฟกันตรงนี้เสร็จละเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเพราะว่า อากาศร้อน <laughs> ได้บรรยากาศแล้ว เดิน ไปกัน ด้านหน้ารถไฟมีบ่อน้ำกับกังหันฮะใช่อ๋อมียีราฟอ่ะว่าสิบสองนักษัตริย์อะ
ม้าไง
ม้าลาย
ปีม้าไง
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามีกี่วะ
เอออ๋อเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยดีชูสองนิ้วด้วยไอหันเนอะชูสองนิ้วให้ตัวเองอีกแล้ว
โอ้เออใช่เดี๋ยวจะให้ดูข้างใต้โอ้ my god นี่นี่ดูข้างใต้นี่เราอยู่ใต้ราง
สองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ว้าอุ้ยอันนี้อันนี้
โอ้โห
วัวหัน
น้องแอม น้องแอมวัวหัน
โอ้ตอนนี้เมื่อคืนน่าจะแหล่งเลยเหรอ
นี่เราเนี่ยร้านนี้เราเนี่ย
ไหน
นี่เนี่ยที่รถเครื่องจอดอะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
จะมีจอดตั้งไหน
โอ้เนี่ยโอ
โอ้ my god
้แต่แล้วจอดจังไดก่อนไปกันครับเราไปกินก๋วยเตี๋ยวจอดรถไกลหน่อยถนนแคบๆใช่แถวนี้ก็จะเป็นน้ำอะไรอย่างก็ฮะ
นี่ น้ำกวงหรือเปล่า
อ๋อน้ำกวงร้านก๋วยเตี๋ยวจะอยู่ริมน้ำกวงนะครับ
เดินเลนไหนวะเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เดินฝั่งไหน
ฝั่งนี้แหละ
เอาเหรอ
เวลารถมาเราจะเห็นเราไงเราอยู่ฝั่งนู้นรถมีแต่ตูดที่เห็นรถ <laughs> บรรยากาศริมน้ำนะนะครับนี่ถนนร่มรื่นร่มรื่นบรรยากาศดีเออ บรรยากาศร่มมาก ขามาก็ เขาเรียกว่าลอด ใต้ทางรถไฟด้วยนะครับวิวดีมาก อืม แดน ถึงแล้ว เนี่ยนะฮะขณะนี้เป็นเวลากี่โมง จะเที่ยงครับ คนเริ่มเยอะ คนเริ่มเยอะแล้วนะฮะ ไหน เห็นแล้วก็ถ่ายเมื่อกี้ไง อืม นี่ไง นี่ไงก๋วยเตี๋ยวเรือ อืมทำไม่ได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวให้คุณคาเมล่าสั่งก่อน
ก็นี่ไงเด็กอะสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบ
เอายังไงวะ
นี่ปะเมนู
ปรับราคาผู้ใหญ่ซาว
เด็กสิบ
เด็กสิบ
เธอเอาเส้นอะไร
เอา ที่
เอาหลายๆอย่างน้องจะเอามีเรือต้มยำด้วย
อ๋อ
เย็นตาโฟด้วย
อืม
แห้ง เอาหลายๆอย่างแล้วกัน
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ
เรือต้มเรือต้มยำ
เออจริงๆชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือ สิบบาทฝายวังตองนะครับอืม อืมอืม ไปหยิบน้ำก่อนดีกว่าเมนูไหนก่อน เริ่มจากนี่ก่อนเลยดีกว่า เอาขึ้นไปเอ๊ะ อ๋อ เริ่มจาก อืมเวลาแห้งไปก่อนกินนี่เส้นเล็กก่อนนะฮะ เอาเนื้อก่อนเลย
ไม่ถ่ายเธอถ่ายหมดแล้วเหรอ
ยังไปทีละเมนู
นึกว่าจะถ่ายแบบหน้าตา
ก็เดี๋ยวก่อนกันแต่ยัง เติมพริกหน่อย ชิมเส้นนะนะ อันนี้คือเส้นนี่ คือแบบว่า ใส่น้ำโปรยไป เข้าชามก๋วยเตี๋ยวไปหมดละ ไปแล้วนะฮะ อืม อุ๊ย เนาะ อันนี้ไส้อืม อืม สัตว์อะนะ อืม ไส้ดีนุ่ม โอ้ย เสร็จต่อมา ไปเราจะชิมเย็นตาโฟ ดูหน้าตาเย็นตาโฟก่อนครับนี่
ว้าว
ใส่น้ำไป อันนี้คือเพิ่งซาวบาทเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม ชิมเย็นตาโฟ โอ้เปรี้ยวดี ผมไม่น่าชอบลูกชิ้นปลาอันไหน
ไม่เอา
เออ โดนขโมยลูกชิ้นปลา <laughs> สัตว์เลือดดีครับ
หมูไหม
เอาใส่ในน้ำน้ำตก อืม ไปชิมเลยที่ผ่านชิมเลย เย็นตาโฟอย่างเยอะ อืม ตามไม่เกี่ยว นี่อะไรวะ นี่ อืม เห็ดหูหนู ตักเส้นต่อนะฮะ เมนูต่อไปกันเลย ต่อไปอะไรวะ
ต้มยำ
ต้มยำเส้ เล็ก โอ้ยร่างกายก่อน
เธอไม่ได้กินแห้งอะดิ
ยังไม่ได้ถ่ายด้วย
ก็มันถึงถามไง
ก็ไม่เป็นไร นี่ ต้มยำ โอ้
อ่ะเอาไป
จัดมาสวยๆได้ ไม่ได้ละ
นี่เหลือแค่นี้แล้วแหละ
มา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 
ก็บอกให้กินเมื่อกี้บอกให้ทาน
นี่ เราข้ามแห้ง ข้ามแห้งเราเติมแห้งเส้นเหลืองแห้งเส้นเออมีอ่ะมีเหลืองแห้ง อืม ก็ดีอ่ะ มี แห้ง อืม อืม สบาย ต้มยำมา อืม อืมต้มยำอร่อยอ่ะ อร่อยมาก เด็ดเลย
อยากชิมหน่อย
อยากกินทำไม แคบหมู ขออีกคำขออีกคำ อืม เดี๋ยวนะ อืม เย็นตาโฟต่อ อืม นี่ นี่ถ้าชามเล็กมันต้องเล็กกว่านี้ไหมเนาะเพราะมันก็มาทำว่า อร่อยเด็ดทุกเมนูครับ
เห็นว่าวันนี้เขามีข้าวซอย
มีข้าวซอย
ทุกที่เขาก็มี
จะ
แต่มันเยอะแล้วเราไม่ไหว
จะสละชีพเหรอ
ไม่เอาเราไม่ไหวแล้ว
สละชีพเหรอ
ทำไมอ่ะ
เอาข้าวซอยมาไป เดี๋ยวกินเอง เดี๋ยวกินเองเอาข้าวซอยเล็กใช่ไหม
ไม่รู้เลยก็เห็นว่าวันนี้มีข้าวซอย
ไม่ถามเลย
ไปดิถามพ่อมาถาม
โอ้ย สละชีพ ข้าวซอยนี้ถ้วยน้อยหรือถ้วยใหญ่อะ เอาถ้วยหนึ่งก็ได้ครับอยากชิมอยากชิมข้าวซอย <laughs> กอกสองครับ กอกสอง
เธอเอาข้าวซอยจริงเหรอ
เอาข้าวซอยเอาข้าวซอย
ข้าวซอยชามเล็กใช่ไหม
มันยังไงก็สามสิบ
อ๋อ
แต่ก็ไม่แพงนะ
บ้าละไม่หรอกอืมไม่ไหว
ขณะนี้เรา จะเบิ้ลข้าวซอยกันมา รอดูครับ กินให้ท้องแตกกันไปเลย จะอิ่มแล้วนะ มาทั้งทีน้องเน็ต นี่คือหน้าตาข้าวซอยแหม เห็นไหม อืม ช้อนมา แล้วก็เครื่องปรุงนะฮะ นี่เครื่องปรุง เราก็จะเริ่มจากการ ใส่นี่ ลงไป แล้วก็ บีบมะนาวลงไป มะนาวสองเลยนะ อ่า ด้วยนี่หอมแดง คือแบบ ในคาเมล่า กินได้น่อง หนึ่ง
สอง
สองน่องอ๋อ สามสิบบาทได้สองน่อง สดน้ำก่อนแล้วนะฮะ
ดี
ชิมน้ำ อ่าอืม ว้าว จะรูดไก่นี่ อืม กินแบบเป็นชิ้นนี่ อืม อืม อิ่มครับอ๋อ
อิ่มมาก อิ่มแล้ว
อุ๊ย ปลาขึ้นตัวเบ้อเร่อเลย อิ่มครับ ชามละยี่สิบทั้งหมดสี่ชามแปดสิบใช่ไหม บวกข้าวซอยไปอีกสามสิบบาท เป็นร้อยสิบบาท
ข้าวหมูหามชิ้น
แค่หมูอีกสิบบาท
ร้อยยี่สิบ
ร้อยสาวบาท
มีข้าวหมูหามห้าบาทร้อยยี่สิบห้า
อ่ะบวกแค่หมูอะไรไม่รู้อีกห้าบาท ร้อยสห้า กัดตองแต่ อิ่มโคตรๆ บอกเลยว่า ร้านนี้ เป็นแลนด์มาร์คของวัยรุ่นเลยนะฮะ วัยรุ่นเยอะมาก ไม่จ่ายตังค์นะ
We're still burning, we're still strong, even as the world moves on. Time rolls on like a runaway train, carving lines on a weathered face. You can fight, but you can't outrun the ticking clock, the setting sun. Time rolls on. Yeah.
อร่อย
ไป เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายบางต่อ
ไปกลับบ้านกัน ใช่ดูแล้ว ไป อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ